สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
โดนแน่ กลุ่มทะลุแก๊ส ลั่น ไปบ้านประยุทธ์ เอาใบลาออกให้มันเซ็นด้วยกัน ถ้ามันไม่ยอมก็จับมือมันเขียน กลุ่มทะลุแก๊ส หรือกลุ่มวัยรุ่นอิสระที่รวมตัวบริเวณแยกดินแดง ในช่วงค่ำของทุกวัน เพื่อแสดงออกถึงความไม่พอใจรัฐบาล ได้ออกแถลงการณ์ผ่านทางแฟนเพจทะลุแก๊ส ความว่า แถลงการณ์เรื่องการจัดตั้งขบวนการต่อสู้ใหม่หลายๆคนอาจมีความสงสัยและแคลงใจว่าเพจทะลุแก๊สที่ตั้งขึ้นนี้มีวัตถุประสงค์อะไรกันแน่ ต้องการอะไรจากเหตุการณ์ที่เยาวชนลุกขึ้นมาต่อต้านโดยหลักสันติวิธีสากล หรือที่ผมนิยามว่าเป็นสันติวิธีเชิงตอบโต้ ผมขออธิบายไว้อย่างชัดเจนตรงนี้นะครับว่าผมต้องการสร้างความชอบธรรมให้กับการต่อสู้ที่ดินแดง ต้องการให้สังคมยอมรับการมีอยู่ของพวกเขา เพราะพวกเขาคือผู้ถูกกดขี่จากทั้งสังคมทุนนิยมและรัฐอำนาจนิยม ดังที่ทุกคนได้เผชิญด้วยตัวเองในชีวิตอย่างปฏิเสธไม่ได้ การออกมาต่อสู้ของพวกเขานั้นชอบธรรมตามหลักสากลทุกประการ แต่ด้วยความกังวลว่าเหตุการณ์นี้จะลุกลามบานปลาย เพราะขับเคลื่อนไปด้วยความโกรธแค้นกับสิ่งที่สังคมมอบให้พวกเขา กับการที่รัฐพยายามช่วงชิงโอกาสและตัดหนทางในการช่วยเหลือพวกเขาด้วยการยึดอำนาจการปกครองและอำนาจอธิปไตยในการกำหนดชีวิตของพวกเขาเองไป ผมจึงเขียนแถลงการณ์นี้ขึ้นเพื่อเป็นสัญญาของการยอมรับพวกเขาในกระบวนการต่อสู้ทางการเมืองและมาร่วมกันสร้างรูปแบบที่ขับเคลื่อนการเมืองภาคประชาชนใหม่ทั้งหมดให้ยอมรับและเข้ามาร่วมสู้กับพวกเขาไม่ใช่ทอดทิ้งให้พวกเขาต่อสู้ด้วยความโกรธแค้นแบบนี้จนอาจนำไปสู่การนองเลือดครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นเพราะรัฐเฮียนี่มันอำมหิตแค่ไหนคงไม่ต้องอธิบายสันติวิธีไม่ได้มีแค่สันติหิงสา การลุกขึ้นมาตอบโต้รัฐด้วยทุกสิ่งที่มีคือทางเลือกเดียวของผู้ถูกกดขี่และนั่นก็คือสันติวิธีตราบใดที่ไม่ได้มุ่งหวังเพื่อเอาชีวิตใคร หากใครก็ตามที่ได้ติดตามเพจเราตั้งแต่ต้นและรับรู้เจตนาของแอดมินก็ขอให้ออกมาช่วยยืนยันการต่อสู้ในครั้งนี้พี่น้องประชาชนที่รับทราบข่าวสารจากทางบ้านให้ออกมายืนข้างพวกเราสู้ไปด้วยกัน แอดมินคงไม่กล้าเอ่ยปากว่าเป็นตัวแทนของพวกเขาเหล่านักสู้ที่ดินแดงแต่อยากจะส่งข้อความนี้ไปถึงทุกคนที่ลุกขึ้นมาต่อสู้ร่วมกับพวกเราในครั้งนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆที่ยืนหยัดต่อสู้เคียงข้างพวกเรา เราจะจดจำร่วมกันว่าใครบ้างที่มองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างแท้จริงมิใช่พวกหิวแสงอยากได้ซีนต้องการชี้นำมวลชนต่างๆนานาประหนึ่งเป็นศาสดาจอมปลอมผู้ชี้ทางสว่างให้กับพวกเขาไม่มีฮีโร่ในขบวนการนี้ทุกคนกำหนดชีวิตตัวเองทำงานร่วมกันแบ่งงานกันทำและเคารพในชีวิตและประสบการณ์ของแต่ละคนสั่งสมมา แอดมินขอเรียกร้อง3ข้อให้มิตรสหายและพันธมิตรทุกคนทุกกลุ่มดังนี้ 1. หยุดการชี้นำหรือการนัดแนะชุมนุม 2. เรียกร้องให้มีการจัดตั้งขบวนการต่อสู้ใหม่โดยใช้ดินแดงเป็นที่พูดคุยของทุกฝ่าย 3. ไปบ้านประยุทธ์เอาใบลาออกให้มันเซ็นด้วยกันถ้ามันไม่ยอมก็จับมือมันเขียนเอา #ทะลุแก๊สการปฏิวัติจงเจริญ สถานการณ์ผู้กำกับโจ้ส่งผลสะเทือนอย่างลึกซึ้งไปถึงสถานการณ์ทะลุแก๊สอย่างเหนือความคาดหมายหากที่สำคัญและแหลมคมเป็นอย่างมากยังเป็นสถานการณ์หน้ากรมทหารราบที่1และสถานการณ์ในพื้นที่บริเวณสามเหลี่ยมดินแดงก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในปรากฏการณ์เยาวรุ่นทะลุแก๊สเปิดปฏิบัติการแกงโดยการนัดหมายการชุมนุมหน้าบริเวณสำนักงานตำรวจแห่งชาติทันทีที่มีการนำเอาพลาสติกขนาดใหญ่มาคลุมก็ฮือฮาอย่างสูงเพราะเท่ากับตอกย้ำและยืนยันบทบาทของพลาสติกอันเป็นผลสะเทือนมาจากปฏิบัติการของพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลณเซฟเฮาส์ของสภ.อำเภอเมืองนครสวรรค์ยิ่งกว่านั้นการปรากฏเงาของหน่วยควบคุมฝูงชนไม่ว่าจะเป็นหน้ากรมทหารราบที่1หรือบริเวณใกล้พื้นที่สามเหลี่ยมดินแดงก็ลดความฮึกห้าวเหิมหาญลงปล่อยให้ทะลุแก๊สสำแดงบทบาทอย่างเต็มที่กล่าวสำหรับการชุมนุมของทะลุแก๊สณบริเวณสามเหลี่ยมดินแดงอาจไม่คึกคักเหมือนวันก่อนๆแต่ก็ยังไม่เลิกร้างหายไปอย่างอัตโนมัติหากดูจากปฏิบัติการแกงอันมาจากกลุ่มนี้หากดูจากการเล่นเอาเถิดกับแท่งแบรีเออร์ของทะลุแก๊สย่อมสัมผัสได้ยิ่งกว่านั้นก่อนยุติการเปิดสภาประชาชนสะท้อนการอภิปรายแสดงความไม่ไว้วางใจต่อรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาบริเวณหน้ารัฐสภาของทะลุฟ้ายังมีการยิงพลุประกายแห่งพลุอันส่องสว่างบนท้องฟ้าบริเวณหน้ารัฐสภาเกียกกายเกิดขึ้นและดำรงอยู่อย่างคึกคักมีชีวิตชีวาไม่ต่างกันจากประกายแห่งพลุอันส่องสว่างเหนือสามเหลี่ยมดินแดงจำเป็นต้องให้ความสนใจอย่างเป็นพิเศษระหว่างการเคลื่อนไหวจากทะลุฟ้าจำเป็นต้องให้ความสนใจอย่างเป็นพิเศษระหว่างการเคลื่อนไหวจากทะลุแก๊สและเยาวรุ่นทะลุแก๊ส การส่งสัญญาณจากพลุอันส่องสว่างบนท้องฟ้าสำคัญเท่ากับเป็นการตอกย้ำและยืนยันถึงสายสัมพันธ์ในทางความคิดและจิตวิญญาณที่เชื่อมร้อยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป้าหมายย่อมพุ่งสู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจุดเดียว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนและข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ